สวัสดีเจ้า วันนี้แม่จะทำพริกแกงเหนือนะเจ้า พริกแกงเมืองเอาไว้ทำกับข้าวกินเองที่บ้านนะเจ้า วัตถุดิบมันก็จะมีขมิ้นสองหัวนะ ตะไคร้ประมาณเจ็ดหัวนะ หอมแดงหนึ่งกิโล กระเทียมหนึ่งกิโลนะเจ้า กะปิหนึ่งกิโล พริกอย่างละหนึ่งกิโลนะเจ้า มีพริกชี้ฟ้า พริกขี้หนู แล้วก็พริกหลวงเนาะ เอาตะไคร้มาหั่นมาซอยฝอยๆเลยนะเจ้า ว่าทุกอย่างเราจะใช้ต้องปั่นนะเจ้า วันนี้เราบ่โขลกเนาะ โขลกไม่ไหวนะเจ้า หอมแดงมาหั่นมาซอยเนาะ ตามด้วยขมิ้นนะเจ้า มาหั่นบางๆเลยเนาะ หั่นเตรียมไว้ก่อนเลยนะเจ้า แล้วก็พริกหลวงเนาะเจ้า พริกเปิ้นเม็ดใหญ่นะเจ้า เฮาก็มาตัดเป็นชิ้นเล็กๆนะเจ้า ส่วนพริกชี้ฟ้ากับพริกขี้หนูบ่ต้องหั่นเนาะ อ้าว มาเตรียมวิธีปั่นเลยนะเจ้า อันนี้ก็น้ำพริกเหนือง่ายๆ ทำเองได้ที่บ้านนะเจ้า ใส่แกงก็ลำ ใส่ยำก็อร่อยนะเจ้า จะผัดจะคั่วได้หมดนะเจ้า อ่า ใส่พริกชี้ฟ้าลงไป พริกหลวงลงไปนะเจ้า แล้วก็พริกขี้หนูสวนเนาะ ปั่นพริกก่อนนะเจ้า ปั่นละเอียดแล้วค่อยส่วนผสมอื่นๆค่อยตามลงไปนะเจ้า อันนี้กะเอานะเจ้า ก็คือทุกอย่างเวลาเราปั่นเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะนะเจ้า เราก็จะเอามาผสมกันอีกทีนะเจ้า เอามาผสมกันอีกทีนึง เออ นี่ปั่นพริกให้ละเอียดแล้วเจ้า ก็จะใส่ไอ้ทุกอย่างลงไป อันนี้เป็นหอมกระเทียมกับตะไคร้ เออ ไม่ใช่ หอมแดงกับตะไคร้นะเจ้า ตามด้วยขมิ้นนะเจ้า กระเทียม แล้วก็กะปินะเจ้า ตามด้วยปิดท้ายด้วยกะปินะเจ้า ใส่น้ำลงไปนะเจ้า มันจะได้ปั่นง่ายเนาะ อันนี้เป็นน้ำต้มสุกเรียบร้อยนะเจ้า ปิดฝาเลย แล้วก็ปั่นนะเจ้า ปั่นให้ละเอียดเลยนะเจ้า ละเอียดแล้วแต้วเรียบร้อยแล้ว เราก็จะมาเทใส่ภาชนะพักไว้ก่อนนะเจ้า รอโถต่อไปเนาะ เราก็จะปั่นจนเกลี้ยงเลยนะเจ้า ทั้งหมดที่ในกระด้งเราเนี่ย ทุกอย่างหนึ่งกิโลนะเจ้า อันเป็นคนซื้อมาเนาะ อันชั่งมาเรียบร้อยเลยนะเจ้า เทใส่ภาชนะไว้ก่อนนะเจ้า เพราะว่าส่วนผสมต่างๆเฮานี่ตอนเฮาปั่นเฮาบะเฮากะแบบแค่โถเนาะ อันนี้ก็มาดูใหม่นะเจ้า อีกรอบหนึ่ง ใส่พริกหลวงลงไป วัตถุดิบของเฮานะเจ้า พริกชี้ฟ้าแห้งนะเจ้า ตามด้วยพริกขี้หนูสวน พริกขี้หนูสวนนี่บ่เด็ดควันนะเจ้า เพราะควันจะทำให้พริกแกงหอมนะเจ้า อันนี้เป็นเคล็ดลับของแม่ถามแม่แล้วนะเจ้า เอามาปั่นพริกให้ละเอียดก่อนนะเจ้า พอละเอียดดีแล้ว เดี๋ยวเราค่อยใส่อย่างอื่นตามลงไปนะเจ้า อ้าว พริกละเอียดดีแล้ว ใส่ขมิ้นลงไปนะเจ้า ใส่เท่าไหร่ก็ได้นะเจ้า เพราะเดี๋ยวเฮาก็ต้องปั่นทั้งหมดนั่นแหละ <laughs> ตามด้วยกระเทียมนะเจ้า บางโถก็ใส่นัก บางโถก็ใส่น้อยนะเจ้า อ่า กะเอาแบบกะในโถปั่นง่ายๆอะเจ้า ตามด้วยหอมแดงกับไอ้ตะไคร้นะเจ้า แล้วก็กะปินะเจ้า อันนี้เป็นกะปิหอมนะเจ้า ใส่น้ำลงไปนะเจ้า ถ้าปั่นใส่น้ำแล้วมันจะปั่นง่ายเนาะ ถ้าไอ ถ้าเราบ่ใส่น้ำมันจะหนืดนะเจ้า มันจะฝืดเนาะ เอามาปั่นให้ละเอียดนะเจ้า ละเอียดดีแล้วก็เทใส่ภาชนะไว้เลยนะเจ้า อ่า พริกแกงนี่ก็ถ้าใส่ขมิ้นสีมันจะสวยนะเจ้า อ่า พริกหลวงก็ทำให้สีสวยนะเจ้า ทำให้เครื่องแกงสีสวย สีแดง สีส้มออกสวยนะเจ้า เวลาเราแกงมันก็จะเหลืองหอมแดง สีน้ำแกงจะงามนะเจ้า ดูสิ สีสวยมากๆเลยนะเจ้า ขมิ้นทำให้สีสวยแล้วก็เพิ่มรสชาติเนาะ และเพิ่มความหอมด้วยนะเจ้า พริกแกงเมืองนี่จะอ่อนขมิ้นนะ จะบ่ใส่เยอะนะเจ้า จะต่างกับพริกแกงทางใต้นะ ทางใต้นี่กลิ่นขมิ้นจะชูรสนะเจ้า จะชูกลิ่นไม่ใช่ชูรสนะเจ้า อันนี้ก็ใส่ทุกอย่างลงไปในโถปั่นนะเจ้า ย่ำๆใส่ไปเลยนะเจ้า บ่ต้องเอานักเอาน้อยนะเจ้า เฮาก็กะปริมาณมาเรียบร้อยแล้วนะเจ้า เดี๋ยวเฮาจะเอาผสมกันอีกทีเนาะ อ่า ใส่พริกขี้หนูลงไปนะเจ้า เติมน้ำลงไปนิดหน่อยเนาะ แล้วก็จะปั่นนะเจ้า พริกแกงเมืองทำง่ายๆนะเจ้า เครื่องแกง ไอ้เครื่องพริกแกงบ่เยอะนะเจ้า มีพริก มีหอม มีตะไคร้ ไอ้กระเทียม ตะไคร้นะเจ้า แล้วก็ขมิ้น กะปิ แค่นั้นนะเจ้า ส่วนปลาร้าหรือผงนัวอะไรผงชูรสอื่นๆ เฮาเวลาเฮาแกง เฮาคั่ว เฮาแกง เฮาก็ใส่ตามหลังนะเจ้า อันนี้ก็เรียบร้อยแล้วนะเจ้า ละเอียดเรียบร้อยแล้ว มาเทใส่ภาชนะนะเจ้า เครื่องแกงนี้ก็สามารถเอาไปแกงก็ได้ เอาไปผัดเผ็ดก็ได้นะเจ้า ได้หมดนะเจ้า เพราะว่าเราไม่ได้ใส่ปลาร้าลงไปนะเจ้า อันนี้เป็นเครื่องแกงปกติเลยนะเจ้า อันนี้ก็ปั่นทุกอย่างเกลี้ยงหมดแล้วนะเจ้า เอาเทใส่กระมังใส่ภาชนะนะเจ้า มาคลุกเคล้าส่วนผสมที่เราปั่นนะเจ้าให้คลุกเคล้าด้วยกันเนาะ เพราะแต่ละโถเราปั่นมาเต้ากันเนาะ บางอันก็นักบางอันก็น้อยนะเจ้า อันนี้ก็เลยเอาต้องเอามาผสมกันนอกรอบนะเจ้า ปั่นเสร็จเรียบร้อยก็ตักใส่ภาชนะใส่กระป๋องไว้เลยนะเจ้า ถ้าไว้นอกกระป๋องก็เอาไว้นอกตู้เย็นก็ใช้ได้ประมาณหนึ่งเดือนนะเจ้า แต่ถ้าเอาไปอยู่ในตู้เย็นก็ใช้ประมาณ สามถึงสี่ เดือนนะเจ้า เพราะมันมีหอมแดงนะเจ้า เฮาจะได้ เฮาก็ต้องใส่ในตู้เย็น ไม่งั้นพริกแกงจะเสียได้นะเจ้า แต่ถ้าเฮาบ่ใส่ตู้เย็นก็พริกแกงสามารถใช้ได้หนึ่งเดือนนะเจ้า บ่บูดบ่เน่าบ่เสียเนาะ แต่ถ้าแบบอาจจะเอาไว้เมินๆหรือนานกว่านั้นก็ต้องใส่ตู้เย็นนะเจ้า เพราะว่ามีส่วนหอมแดงเป๋นส่วนผสมอยู่ในนะเจ้า มันจะทำหื้อเสียง่ายเนาะ อันนี้ก็ตักใส่กระป๋องเรียบร้อยแล้วนะเจ้า อ่า พริกแกงตี้เฮาแกงใส่ตึงวันนะ กระป๋องสีชมพูนี่คือพริกแกงเฮานะเจ้า เฮาต๋ำเองเนาะ อ่า เต็มเรียบร้อยแล้วนะเจ้า แหมสามเดือนปะกั๋นแหมใหม่นะเจ้า ปิดฝานะ เรียบร้อยแล้วนะเจ้า พริกแกงเหนือเก็บใส่ตู้เย็นได้นะเจ้า